บริษัท Mybiz หนึ่งในบริษัทชั้นนำที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ส่งเสริมความงามและสุขภาพ ร่วมมือกับผู้ผลิตจากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยเจตนาที่มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ได้รับมาตรฐานการยอมรับจากรัฐบาล สนับสนุนทุนวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรม มีความโดดเด่น และแตกต่างจากท้องตลาด ได้รับสิทธิบัตรและจดลิขสิทธิ์เพื่อจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในทวีปเอเชียในแบรนด์สินค้าชื่อ Long Cross บริษัทใช้หัวใจหลักในการสร้างความมั่นคงแบบยั่งยืนด้วยพันธมิตรที่เข้มแข็งในแต่ละสาขาให้ครอบคลุม เป็นอีกหัวใจสำคัญเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งสินค้า บริการ และไลฟ์สไตล์ บริษัทเห็นความสำคัญในการสร้างความเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบของท่านให้โดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ ภายใต้การดูแลจากมืออาชีพที่สุดพิเศษจากสถาบัน InStyle Academy เพื่อเปลี่ยนคุณให้เป็นสุดยอดคุณ เพื่อสร้างสรรค์ความสมบูรณ์แบบในการเข้าสู่สังคมและการเป็นผู้นำ ฝึกทักษะในการสื่อสารแบบผู้นำเพื่อการยอมรับในระดับสากลด้วยคอร์สการเรียนรู้ต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย คอร์ส คุณจะก้าวเดินออกสู่สังคมอย่างมั่นใจเพื่อส่งต่อความปรารถนาดีและความสำเร็จแบบยั่งยืนได้อย่างมืออาชีพ MyBiz มุ่งสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจในทุกๆด้าน จึงสร้าง Platinum Club คลับสำหรับผู้นำที่ตัดสินใจในการเตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นผู้นำระดับสูงขององค์กร เอกสิทธิ์ที่คุณจะได้รับจาก Platinum Club คือ การเวิร์กช็อปคอร์สพิเศษจากสถาบัน InStyle การพบปะพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแบบใกล้ชิด ดินเนอร์สุดหรูจากโรงแรมระดับ ห้า ดาว วี ที อาร์ นำเสนอตัวท่านเอง ส่วนลดสุดพิเศษจากร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ในเครือเดียวกับบริษัท MyBiz และพันธมิตร คอร์สดูแลความงามจากสถาบันโชวาโย สถาบันความงามสไตล์เกาหลี ที่เน้นการสร้างความแข็งแรงให้กับผิวคุณ บริษัท MyBiz หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกก้าวที่เดินอย่างมั่นคง และสิ่งที่เรามุ่งมั่นพัฒนา สร้างสรรค์เพื่อมอบให้เป็นเอกสิทธิ์สำหรับคุณ จะเป็นก้าวที่เติบโตและชัดเจน พร้อมเป็นเครื่องมือสำคัญให้กับผู้ที่จะเข้ามาสู่โลกแห่งความสำเร็จกับเรา MyBiz International จำกัด